กล่าวคำเพื่อ ตั้งจิตกตัญญูกตเวทีต่อพระรัตนตรัยนะคะว่าในการที่เราศึกษาและปฏิบัติทั้งหมดนั้นเราปรารถนาเพื่อจะก้าวไปสู่ความเป็นผู้ กตัญญูอันสูงสุดต่อพระรัตนตรัยการกตัญญูอันสูงสุดคือ การศึกษาและปฏิบัติเพื่อแทงตลอดในอริยสัจสี่ตามพระธรรมคำสอนของพระสัมมาสัมพุทธเจ้านั่นเองนะคะเพราะฉะนั้นในที่นี้เป็นถิ่นที่พระองค์นั้นได้กตัญญูต่อบุคคลที่ได้ดูแลพระองค์ที่ จากตรงบริเวณไหนนะคะ อ่ะไม่ใช่ค่ะ
ไม่ใช่ค่ะที่ตรัสรู้แล้ว
ไม่ใช่ค่ะเอ่อ ปัญจวัคคีย์คือ ที่ ทรง มหาประธานนะคะคือบำเพ็ญทุกขกิริยา
ปริยาหกให้สี่
ถึงหกปีนั่นเองนะคะได้ดูแลพระองค์เป็นอย่างดีด้วยหมายใจว่าจะเป็นที่ตั้งแห่งการพ้นจากทุกข์เช่นเดียวกับที่พระองค์เพราะมีท่านอัญญาโกณฑัญญานั้นเองที่ได้รู้ว่าพระองค์นั้นจะต้องตรัสรู้เป็นพระสัมมาสัมพุทธเจ้าการแสดงความกตัญญูของพระองค์นั้นจึงได้เสด็จมาณถิ่นนี้เพื่อมาโปรดนะคะค่ะเรามาตั้งสัจจาธิษฐานว่าเราจะกตัญญูกตเวที ต่อใครคะ ต่อ พระสัมมาสัมพุทธเจ้าต่อพระ พระอะไรคะแม่คะ พระสัมมาสัมพุทธเจ้าแล้วต่อพระธรรมและต่อพระ ต่อพระอริยสงฆ์นะคะว่าเราจะปฏิบัติให้ถึงที่สุดตามพุทธประสงค์ของพระสัมมาสัมพุทธเจ้านั่นเองและขณะนี้ก็ได้เวลาที่จะทูลลาไปกระทำกิจนะบริเวณธรรมเมฆสถูปแล้วก็จะร่วมกันขอขมาต่อพระรัตนตรัยนะคะทุกที่ที่เราไปใช่ไหมคะเราได้ดูแลใจ กายวาจาใจเพื่อให้กุศลจิตเกิดอย่างต่อเนื่องแต่สิ่งหนึ่งที่เราจะต้องทำเสมอนั้นก็คือการขอขมาต่อพระรัตนตรัยค่ะค่ะ นิมนต์ข้างหน้าค่ะ When when we you can this ด้วยกายก็ดีด้วยวาจาก็ดีด้วยใจก็ดี กรรมหน้าติเตียนอันใดที่ข้าพเจ้ากระทำแล้วในพระรัตนตรัย ขอพระรัตนตรัยโปรดงดซึ่งโทษเนี่ยเนี่ยเนี่ย เนี่ยนะ because it has voice from from mommy นะ
โอเค
พระรัตนตรัยขอพระรัตนตรัยโปร ซึ่งความเอื้อเฟื้อธรรมะ
ซึ่งความเอื้อเฟื้อธรรมะ
เพื่อความสำเร็จระวังในพระรัตนตรัยในกาลต่อไป
เพื่อความสำรวมระวังในพระรัตนตรัยในกาลต่อไป ด้วยกายก็ดีด้วยวาจาก็ดี
โอเค close one one.